หนุ่มพังที่เต็มไปด้วยรอยสัก ผู้หลงผิดก้าวสู่หนทางแห่งอิสลาม สื่อท้องถิ่นอินโดนีเซียรายงานว่า นายอามัดนูรกุสุมายูดา วัย ยี่สิบเอ็ด ปี อาศัยอยู่ที่เซมารัง เป็นผู้มีรอยสักทั้งตามแขนและใบหน้า เขาเล่าว่าเขาสักร่างกายตั้งแต่ตอนที่เรียนอยู่มัธยมต้น เขาเรียนศาสนาและอยู่หอพัก แต่เรียนไม่จบและหนีกลับมาบ้าน เขาเข้าร่วมกิจกรรมกับกลุ่มที่ผิดศีลธรรม เนื่องจากเป็นวัยรุ่นจึงชอบลองของใหม่ เขาออกจากบ้านเพื่อเดินทางไปเรื่อยๆ ไปอยู่ที่เซมารัง แล้วย้ายไปจาการ์ตา เดินทางต่อไปยังเมืองเมราอูเก บาหลี และอาเจะ เดือนรอมฎอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ทุกอย่างเปลี่ยนไปเพราะเหมือนเขาเพิ่งตื่นจากความฝันมาสู่ความเป็นจริง ฉันเริ่มครุ่นคิดถึงอนาคตของตัวเอง และพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเป็นคนที่ดีขึ้น ฉันไม่เสียใจเลยและยอมรับว่าในอดีตฉันเป็นคนโง่เขลา ในที่สุดฉันได้กลับสู่เส้นทางที่ถูกต้องแล้ว เมื่อเขามาอยู่ที่เซมารัง ผู้คนจะพบเขาที่มัสยิดทุกวัน ในตอนแรกเขาดูน่าหวาดกลัว และใครๆก็มักจะแอบมองดูเขา เขาต้องใช้เวลาถึงหนึ่งเดือน กว่าที่ทุกคนจะให้การยอมรับ ปัจจุบันยูดาช่วยงานอยู่ที่มัสยิดยามีอุนอิติกอมะ ซึ่งตั้งอยู่บนถนนกุสุมาวาดานีในพีบูรัน เขากล่าวว่า ฉันอยากอยู่ใกล้อัลลอฮ์และไม่ต้องการขาดละหมาด ฉันกำลังเรียนศาสนาและท่องจำอัลกุรอานที่นี่ คุณจะได้รับประโยชน์จากการพูดคุยกับผู้รู้ นักบรรยายธรรม ซึ่งฉันจะได้เรียนรู้จากพวกเขาด้วย ที่มา สำนักข่าวมุสลิมไทยโพสต์หนุ่มพังที่เต็มไปด้วยรอยสัก ผู้หลงผิดก้าวสู่หนทางแห่งอิสลาม สื่อท้องถิ่นอินโดนีเซียรายงานว่า นายอามัดนูรกุสุมายูดา วัย ยี่สิบเอ็ด ปี อาศัยอยู่ที่เซมารัง เป็นผู้มีรอยสักทั้งตามแขนและใบหน้า เขาเล่าว่า เขาสักร่างกายตั้งแต่ตอนที่เรียนอยู่มัธยมต้น เขาเรียนศาสนาและอยู่หอพัก แต่เรียนไม่จบและหนีกลับมาบ้าน เขาเข้าร่วมกิจกรรมกับกลุ่มที่ผิดศีลธรรม เนื่องจากเป็นวัยรุ่นจึงชอบลองของใหม่ เขาออกจากบ้านเพื่อเดินทางไปเรื่อยๆ ไปอยู่ที่เซมารัง แล้วย้ายไปจาการ์ตา เดินทางต่อไปยังเมืองเมราอูเก บาหลี และอาเจะ เดือนรอมฎอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ทุกอย่างเปลี่ยนไปเพราะเหมือนเขาเพิ่งตื่นจากความฝันมาสู่ความเป็นจริง ฉันเริ่มครุ่นคิดถึงอนาคตของตัวเอง และพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเป็นคนที่ดีขึ้น ฉันไม่เสียใจเลยและยอมรับว่าในอดีตฉันเป็นคนโง่เขลา ในที่สุดฉันได้กลับสู่เส้นทางที่ถูกต้องแล้ว เมื่อเขามาอยู่ที่เซมารัง ผู้คนจะพบเขาที่มัสยิดทุกวัน ในตอนแรกเขาดูน่าหวาดกลัว และใครๆก็มักจะแอบมองดูเขา เขาต้องใช้เวลาถึงหนึ่งเดือน กว่าที่ทุกคนจะให้การยอมรับ ปัจจุบันยูดาช่วยงานอยู่ที่มัสยิดยามีอุนอิติกอมะ ซึ่งตั้งอยู่บนถนนกุสุมาวาดานีในพีบูรัน เขากล่าวว่า ฉันอยากอยู่ใกล้อัลลอฮ์และไม่ต้องการขาดละหมาด ฉันกำลังเรียนศาสนาและท่องจำอัลกุรอานที่นี่ คุณจะได้รับประโยชน์จากการพูดคุยกับผู้รู้ นักบรรยายธรรม ซึ่งฉันจะได้เรียนรู้จากพวกเขาด้วย ที่มา สำนักข่าวมุสลิมไทยโพสต์